6 โมงเช้าพระมาเบียไม่ตื่นไม่ตื่นแม่ซิวอย่าไปแก้ไม่ได้ดื่มไม่ได้หนักหนักเมื่อคืน
จะกินส้มส้มหวานเจี๊ยบ
ไม่ขมขม เหมือนมีเม็ด แต่ก็ไม่มี
อะไรอ่ะ ไอ้ดำๆใสๆอ่ะ
ไมโคร
งู
อะไรคือไมโครล่ะ
งู
ไก่ย่างไมโคร
อ๋อ
มันคืองู
เหรองูดำอย่างเงี้ยเหรอ อืม
มีงูขาวด้วยนะ
อืม
งูขาว
ไม่ใช่
งูขาวอะไรขาว
เอา ต้องมีคนป้อนน้องแล้วล่ะ
ให้บริพ่อ
ไม่ได้ก็ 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 ต้องมีกินอย่างจริง
อร่อยไหม
กินสองอย่างพร้อมกันจะเป็นยังไง
ไม่อร่อยเลย
อะไรอะลูกสีส้มคือส้มและสีขาวคืออะไร
ลองกอง
โอ้
ลองกองแกงแกง
สมาลองกองแกง
กินด้วยกันมันจะจืดนะอย่างเงี้ยมันจืดส้ม
อืม
พี่ปีป้าหนูหน่อย
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาจะไปอันนี้ อันนี้ ใช่ไหม
มันเป็นยังไงลูก รสชาติเป็นไง
ส้มหวาน
อืม
ส้มหวานลองกองเปรี้ยว
อืม แล้วนอกจาก
ล องกองหนูไม่รู้หนูยังไม่ได้กินสักชิ้นเลยหนูหน่อย
เลย
อ้าว
หนูไม่มีข้าว
ต้องลองอันนี้ก่อนต้องลองกินอันนี้ก่อนนะ
ก่อนกินก่อนชิม
อร่อยไหม
นะ ลองกองข้างประกบกันมันจะดูเหมือนเป็นลูกยังไม่ได้ปอก
อร่อย
อืม
ลองกองมาจากเพียงสองเพียงประกอบกันเป็นลูกวงกลม
อื ม
และอร่อยมาก
เหล็กมันฉีกหรือว่าอะไร เหล็กฉีกหรือว่าอะไร ฉีกหรือว่ากิน
อะไรเหรอ อะไรอยากรู้ด้วย
รู้คนเดียว ผมก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้ถ้าหนูพูดดัง
อืม
เหล็กมันฉีกหรือว่าฉีก
ไม่มีคนป้อนน้องเลยน้องไม่มีจอน
เอาอันไหน
เอาอันนี้
จุ้ม มันชิ้นใหญ่โตมโหฬาร ต่ำ ต่ำ
ตาม
อันไหน
เอาอันยก
นกต่อสู้กันมั้งหรือว่ากอดกันอยู่ ดูข้างบน
หรือว่าจูบกันอยู่
<laughs> หนูว่าเขาทำอะไร
จะหนีกันนะ แต่ตัวนึงก็จับอยู่ ไม่หนี มันทำอะไรแม่ครับ
หนูว่ามันทำอะไรอ่ะ
แม่อยาก
กินอันไหน
เนี่ย ไม่กินหมดน้ำหมดเลยอ่ะ ไม่ได้ไปกินน้ำหมดเลยอ่ะหนูอยากกินด้วย ไม่ไหนอ่ะ ไม่ไหนอ่ะ
อยู่ในท้องพี่พี
เงาะ
เงาะไม่มีเงาะไม่มีมีแต่ลองกอง
ใช่เงาะไม่มีมีแต่ลองกอง
ลองกองอยู่ในท้องพี่พี
กินท้องพี่พีไหม
ตรงนี้ได้ไหมมันอยู่ในท้องพี่พี
<laughs>
อยู่ในท้องพี่โพลีด้วยไม่มีท้องหนูด้วย
ใช่
เดี๋ยวผ่าท้องตัวเองก็เห็นดู น้องเองก็เห็นเองแหละ
ดุด
เยอะ
ใครเคยโดนผ่าท้องแล้ว
มีลองกองไหมแม่
แม่ผ่าท้องทำไม
เขาว่าเอาลูกแม่ออกมา
ลูกแม่คือใคร
หนูสามคนนี่ไงแต่ก็เติบโตกันไปหมดเลยอยากเล่นกันตอนเด็กๆให้แม่ดูตอนนั้นที่หนูกับ
โอ้หนูหน่อย โอ้ ป้าหนูหน่อย
พี่ก็ ยังไม่เกิด
อืมแล้วหนูแม่ขอบคุณนะที่พวกหนูเกิดมาเป็นลูกแม่
แล้วก็น้อยเกิดมาเป็นแม่หนู
จ้า